เดี๋ยววันนี้จะมาช่วยเปลี่ยนรถไม้กวาดพี่กรณ์เป็นรถขายน้ำกันนะคะ
น้ำเราพร้อมแล้ว
ยังไงต่อครับพี่ครับ
เราจะเอาไม้กวาดทั้งหมดนี้ออกแล้วก็เอาน้ำมาเรียงใส่เพื่อที่จะเอาไปขาย
วันนี้เราขายจริงใช่ไหมพี่กรณ์
ขายจริงครับวันนี้นี่เราต้องพร้อมนะครับต้องซื้อน้ำแข็งมาใส่เอาไม้กวาดออกก่อน
เดี๋ยวช่วยไอ้นี่ออกมาแล้วก็ให้พ่อไปเก็บ
หนูว่าวันนี้สนุกแน่เราเคยขายไม้กวาดแล้วเราก็ต้องมาขายน้ำซึ่งหนูว่าขายได้แน่ๆได้หัว
เปิดฝาก่อน นี่
ขวดน้ำเราใส่เต็มถังละเดี๋ยวรอน้ำแข็งมาโปะแล้วก็ตกแต่งข้างนอกนิดหน่อยให้เขารู้ว่าเราขายน้ำตอนนี้เราก็เรียงน้ำของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้
เราใส่น้ำแข็งแล้วก็เดี๋ยวให้พี่กรณ์หาเชือกมาล้างตรงนี้ไว้นะคะ
ใครจะรถไม่กวาด
กับซอยกันเนาะแค่กับว่ามีแห้งดึงเนาะเดี๋ยวของก็ดึงซอยตัวห้าเถียมันตกมันหล่น
สรุปใครทำคะ
พี่
บดหรือหลอด
เอาบด
เอาเอาไปแช่น้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเอาเอาบด
นี่เราก็เอาน้ำมาใส่ในถังนี้นะคะเพราะมันใส่ไม่พอ
นี่เริ่มแล้ว
หนักกว่าไม้กวาดนะ
น้ำเนาะ
จริงเหรอหนักกว่าไม้กวาด
น้ำแข็งเต็มนี้อยู่
อืม
นี่เราจะเป็นแม่ค้าหนึ่งวันแม่ค้าขายน้ำ <laughs> เดี๋ยวไปดูต่อที่ช่องพี่กรณ์นะคะว่าเราจะทำเวลากี่นาทีในการขายน้ำของเรา